ส่วนนักเรียนค่ะ ก็ตอนนี้จำเป็นเหมือนกันเพราะว่าแค่จะเปิดภาคเรียนแบบเป็นทางการแล้วด้วยนะคะ
ค่ะ
เด็กสงขลาก็เตรียมเรียนแบบ onsite ผู้ปกครองพารับวัคซีนป้องกันโควิด-19 โค้งสุดท้ายก่อนเปิดภาคเรียนวันที่ 17 พฤษภาคมนี้ค่ะ บรรยากาศการรับวัคซีนป้องกันโควิด-19 ที่ศูนย์ฉีดวัคซีนสนามกีฬาจิรานครเทศบาลนครหาดใหญ่นะคะ ก็พี่น้องประชาชนทั่วไปแล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครอง ก็ทยอยพาบุตรหลานเข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด-19 อย่างต่อเนื่อง เพื่อจะเตรียมความพร้อมโค้งสุดท้ายก่อนเปิดภาคเรียนแรกแบบ onsite ในกลางเดือนที่จะถึงนี้ทั้งเข็มที่ 1 แล้วก็เข็มที่ 2 ตามนัดหมายรวมถึงจะมีเข็มที่ 3 กระตุ้นภูมิ เพื่อจะสร้างความมั่นใจความปลอดภัยหากได้รับเชื้อด้วยนะคะ
อืม
นางอุ่นเรือนยังหยับผู้ปกครองของน้องเอิญอายุ7 ขวบบอกกับทีมข่าวค่ะว่าแค่อีเปิดเทอมแล้วค่ะ ก็เลยพาลูกสาวมารับวัคซีนเข็มแรก เพื่อจะเตรียมความพร้อมก่อนเรียน onsite กับเพื่อนๆ นอกจากนี้ก็ยังได้จัดเตรียมแอลกอฮอล์แล้วก็หน้ากากอนามัยเนี่ยไว้ให้ลูกได้พกติดตัวเอาไปโรงเรียนด้วยนะคะ เพื่อความอุ่นใจแล้วก็จะได้ให้ห่วงนั่นเองค่ะ
อืม
นี่เป็นการเตรียมความพร้อมของผู้ปกครอง ก่อนที่จะให้น้องๆไปเรียน onsite หรือว่าไปเรียนที่โรงเรียนในการเปิดภาคเรียนที่จะถึงนี้
ใช่
ส่วนใหญ่ก็จะเปิดวันที่ 17 พฤษภาคมนะคะ
มันค่ะพี่โอ
ถ้าได้รับวัคซีนแล้วเนี่ยผู้ปกครองเองก็จะได้มั่นใจ น้องๆเองเวลาอยู่ที่โรงเรียนหรือว่าไปเล่นกับเพื่อนก็จะได้มั่นใจที่สำคัญพ่อแม่ผู้ปกครองก็เตรียมอุปกรณ์ไว้ให้ลูกไปด้วยค่ะ
มีความมั่นใจนะคะเพราะช่วงนี้ มันก็ดูเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วเพราะถ้าไม่ให้เขาไปก็ไม่ทันเพื่อนไงก็อยากเชิญชวนผู้ปกครองทั้งหลายนะคะให้พาลูกหรือหลานมาฉีดวัคซีนไปโรงเรียนคุณก็จะได้อุ่นใจว่าเราได้มีภูมิแล้ว
ด้านน้องบีน่าเด็กหญิงไซบีน่ามั่นยานะคะอายุ 11 ปี เป็นนักเรียนชั้นป.5 โรงเรียนเทศบาล2บ้านหาดใหญ่ค่ะ ก็ได้บอกนะว่าคนนี้เนี่ยมาฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มที่2นะคะ เพราะว่าอยากไปโรงเรียน แล้วก็เรียนด้วยกันกับเพื่อนเนี่ยเหมือนเมื่อก่อนนะพร้อมทั้งเชิญชวนเพื่อนๆนะคะ ให้มารับวัคซีนเพื่อที่จะสร้างภูมิคุ้มกัน ถ้าหากว่าได้รับเชื้อเนี่ยอาการก็จะได้ไม่รุนแรงด้วยนะคะ
นี่เห็นบรรยากาศนะหลายๆคนพ่อแม่ผู้ปกครองพาน้องๆไปฉีดวัคซีน
ใช่
ซีนค่ะ
ฟังเสียงของน้องแรกค่ะ
ไม่เจ็บค่ะ ช่วยป้องกันโควิด-19 ใส่แมส ล้างมือ แล้วก็ฉีดแอลกอฮอล์ ให้เพื่อนๆมาฉีดวัคซีนกันได้นะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ